สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ทำคลิปการใช้งานบนบกนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi นะคะ MS65 ค่ะ อันนี้ก็ขายแล้วนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ นี่จะเป็นสวิตช์นะคะ จะเป็นปิดเปิดแล้วก็เป็นสวิตช์ไฟหน้าด้วยนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ สามารถแปลงใส่เป็นหัวตัดหญ้าได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะว่าลูกค้าจะแปลงยังไงนะคะ นี่ไฟหน้าติดปกตินะคะ ก็จะมีโลไฮตรงนี้ด้วยนะคะ โรตารี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ช้าเร็วของโรตารี่นะคะ นี้ตรงนี้จะเป็น low high เกียร์ค่ะ มันก็จะมีบอกเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ6เกียร์เดินหน้านะคะ2เกียร์ถอยหลังค่ะ ดึงอันนี้จะเป็นขาตั้งหน้าค่ะ ถอดโรตารี่ลากสาลี่ได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเดินหน้าเกียร์1ค่ะ เกียร์2ก็สับไปที่ high ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้ากดไปงี้รถก็จะหยุดทันทีค่ะ ตรงนี้จะเป็นเบรกนะคะ เหมาะในการลากสาลี่ด้วยนะคะ เพราะมีเบรกด้วยอะไรด้วย พ่วงหัวหมูก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเกียร์3แล้วนะคะ จะไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่ามีเกียร์บอก แล้วเกียร์4เราก็สับไปที่ high เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์5นี่นะคะ เกียร์5นี่ถอยหลัง1ค่ะ เกียร์2ก็สับไปได้เลยค่ะ ยิ่งเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้ทางร้านทำตามคิวนะคะ ลูกค้าใน YouTube ก็เข้าใจด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงรถใหม่ๆ เพราะตอนนี้เร่งคิวค่ะ อันนี้จะเป็นรอบช้านะคะ นี่แล้วก็ตบไป นี่รอบเร็วเลยค่ะ กลับกล่องโซ่ได้ด้วยนะคะ จะได้รอบที่เร็วขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 40 น้ำมันเกียร์กับโรตารี่จะเป็นเบอร์ 90 นะคะ ทางร้านก็ถ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ดูน้ำมันเครื่องก็ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวถ่ายน้ำมันค่ะ เวลาเติมน้ำมันก็แค่พายพอนะคะ มันจะมีขีดบอกเราก็จุ่มพายดูค่ะ อันนี้จะเป็นตัวดูน้ำมันเกียร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ถอดน็อตออกมาถ้าเราเห็นน้ำมันแล้วก็พอเลยนะคะ ส่วนตัวถ่ายนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนน้ำมันโรตารี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวดูค่ะ นี่ ส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นตัวถ่ายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาดูรถได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้ทำตามคิวนะคะ ก็ลงคิวให้ลูกค้าคนที่จองได้ดูไปก่อนนะคะ ยังเหลืออีกหลายคันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ